สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม ShopperKung นะครับ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วกลับมาต่อกับ Devil May Cry ภาคที่สองโอ้มืดนะเนี่ย
In a time long since past,
ในเวลาที่ผ่านมานานแสนนาน
in an age of darkness,
ในช่วงเวลาแห่งความมืด
when the earth was overrun with demons
เมื่อโลกถูกยึดครองโดยเหล่าปีศาจ
and humans were powerless under their rule,
และมนุษย์ไม่มี พลังพอที่จะควบคุมมัน กินกินโค้กกัน
humanity's hope lived in a demon named Sparda.
<laughs> และแล้วมนุษย์ก็มีความหวังคือสปาร์ตาเอากินกัน
With a spirit unlike any other, and wielding the sword that bore his own name,
โอเค เราต้องเล่นเกมไปกินโค้กไปนะ
Sparda eradicated the demons.
คราวที่แล้วกินอะไรนะกินเป๊ปซี่ใช่ไหมแล้วก็มากินเอสแล้วกินโค้กกินให้หมดอะแดกแม่งให้หมดอะ ฮึโอมาแล้ว เฮ้ยว่าไงนี่นี่ นี่ นี่มีแทงนี่ปามีดนี่เข้าหัวใจ
And now,
และตอนนี้
the legend of Sparda
ตำนานแห่งสปาร์ตา
has been inherited
ถูกส่ง ต่อให้กับลูกของเขา
by his son, a demon slayer,
นักฆ่าปีศาจดันเต้มาแล้วเขากลับมาแล้วยิงยิงยิงเลยยิงเลยโชว์แล้วโชว์กันจอยสั่นจอยสั่น
Dante.
เรียบร้อยครับ เหรียญกิ้งงงดิ งงอะดิ เป็นไง <laughs> คือตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะที่สกลนครก็ นะท่านผู้ชมก็คงรู้แล้วผมอยู่สกลนครผมเป็นคนสกลนคร <laughs> ยิง ยิงเข้าไป ซึ่งบอกตรงๆนะครับว่า Devil May Cry ภาคนี้ผมค่อนข้างจะเกลียดมากๆคือถึงแม้ผมจะอ่ะ นี่ เอาเหรียญไปเอาไปซื้อโค้กกินนะน้อง <laughs> โค้กมาสิบห้าบาท เอามาให้อยู่ห้าอยู่สิบบาทเชื่อ <laughs> เอา โยนไป
Till next time, son of Sparta.
จบก่อนคราวหน้า Span of Sparta ไปละ เจ๊ไปละ ดันเต้ภาคนี้เงียบขรึมเลยอ่ะมันไม่ใช่การ reboot แต่มันแม่งขรึมจังวะ <laughs> ก็อย่างที่บอกก็คือภาคนี้ภาคที่ผมเกลียดที่สุดอ่า คือต่อให้ผมจะ anti ไอ้ภาค reboot ดี เอ็ม ซี reboot แต่ผมก็ยังถือว่าไอ้นั่นสนุกสนุกกว่าอะไรเงี้ยอ่า โอเค mission one ไปกันเลยครับ แล้วมาดูกันว่าทำไมผมถึงไม่ชอบมาดูจะรู้ ผมเล่นผมจนจะหลับเลยเนี่ยอ้าวโชว์เลย มีอะไรมีโชว์เลย มายืนโชว์อยู่ข้างบนเนี่ยสูงๆเนี่ยเย็นดี <laughs> ไปละ เดี๋ยวผม คือตอนนี้ผมเล่นรู้สึกว่าจอผมจะมืดไปหน่อยเดี๋ยวผมว่าถ้าถ้าตอนผม render ไงผมจะปรับสว่างให้แล้วกัน ปรับสว่างให้ท่านผู้ชมแล้วกัน โอเค เนี่ยระบบก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนปุ่มจากปุ่มฟันโอจากภาคแรกปุ่มฟันเป็นวงกลมใช่ไหมภาคนี้เป็นสามเหลี่ยมแทน ซึ่งจะเหมือนกับภาคสามและภาค ดี เอ็ม ซี ภาคสี่ reboot นะของมันนะโอเค โดดสองชั้นนะมี กด O เป็นการ trick six step อืม จริงๆไอ้ ดี เอ็ม ซี ภาคภาคภาคใหม่ reboot อะ ดี เอ็ม ซี ถ้าผมเรียก ดี เอ็ม ซี ถือเป็นภาคเพราะให้ผมก็ให้เข้าใจได้ว่าเป็นภาค reboot นะ ถ้าผมเรียก Devil May Cry ให้เข้าใจว่าเป็นภาคเก่าพวกนี้นะ ก็คือเนี่ยจะมีกลิ้งหลบด้วย จริงๆมันคือ trick trickster ของภาคแรกอ่ะเนี่ย trickster เออ trickster วิ่งไต่กำแพงเงี้ยเออ จุ๊บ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 นี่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  Rainstorm ก็มี ดู แต่ก็อย่างที่บอกผมก็บอกว่าผมเกลียดภาคนี้ ไต่กำแพงนี้โดดไต่กำแพงโชว์นี่เป็นไงล่ะ คือที่ส่วนตัวแล้วภาคภาคนี้ดูแล้วดูท่าดูท่าดูท่าแทงนะ เออ เออ คือก็จะคือถ้าถ้าถ้าแทงของดันเต้มันแบบเฮ้ยเปี้ยงแล้วศัตรูกระเด็นลงไปอันนี้มันแค่แบบ เออ เออแค่นี้เองอ่ะก็แค่นี้แหละ <laughs> โอเคไปกันต่อดีกว่า เก็บอบไป อบมาให้หมด โดปึ๊บนี่ปึ๊บโดด คือจริงๆไอ้ท่าฟันภาคเนี้ยมันสวยนะผมว่าท่าฟันพวกนี้มันดูเป็นเป็นสไตล์สวยๆดีเหมือนกัน ท่าฟันมันก็ดูสวยหรอกแต่ว่า gameplay มันก็ไม่ได้อะ ดี เอ็ม ซี มันต้อง combo แล้วรวดเร็วอะไรเงี้ยเออ จะมาเน้น ฟันลีลามันก็ไม่ใช่อ่ะมันมันไม่ใช่เกมสามก๊กเออ จะมาลีลาทำไม จะโดดทำไมเมื่อกี้ เออเอองงละเออทางนี้ก่อนแล้วกัน ฮันเน่ เผลอกดสามเหลี่ยมไปโดดทุกทีอะเล่น ดี เอ็ม ซี ตอนนี้ หลงละหลง ซึ่งบอกเลยผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องที่ว่าต้องมาเก็บของเหมือนเดิมนะเพราะว่าอย่างที่บอกภาคนี้ผมเล่นกาวผ่านแล้วผมต้องเล่นลูเซียด้วยอ่ะ ท่านผู้ชมขอผมเล่นลูเซียด้วยเนี่ยคือ ดี เอ็ม ซี ภาคเนี้ยไอ Devil May Cry ภาคเนี้ยผมเล่นจบเฉพาะดันเต้และลูเซียผมเล่นได้สามด่านผมเบื่อแล้วไม่ไหวจริงๆเกมมันแบบโอ้แย่มากอ่ะ เกมมันห่วยบรรลมอ่ะนะพูดนี่เลยอ่ะห่วยบรรลัยอย่าดูแล้วกันนะศัตรูมา ศัตรูอยู่ปุ๊บผมก็อ่ะ ผมกดสี่เหลี่ยมค้างเลยเนี่ยผมกดสี่เหลี่ยมค้างนะครับเนี่ย อ่ะกดรัวให้หน่อยก็ได้ไม่ได้ตายเร็วๆ อืม อืมอ่ะ อ่ะลอยขึ้นไปอ่ะน้องลอยไปอ่ะน้องลอยไปลอยไปลอยไป ผมกดสี่เหลี่ยมค้างเนี่ยผมขี้เกียจเหนี่ยวไกลรัวๆ คือมันกดสี่เหลี่ยมค้างได้นะมันจะยิงไปเรื่อยๆของมันเอง เนี่ยเนี่ยลอยไปน้องลอยลอยไปลอยไปลอยไป ลอยเข้าไปน้องลอยไปลอยไปลอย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  ลอยไปลอยไป ผมยังไม่ฟันเลยนะเมื่อกี้ ใช่ไหมเป็นไง เนี่ยผมนึกบอกว่าผมเบื่อภาคนี้ตรงตรงนี้แหละ มึงจะจำปืนแรงไปไหนเนี่ยปืนกูโคตรแรงเลยอ่ะ <laughs> ใครที่เล่น ดี เอ็ม ซี ภาค reboot นะแล้วบอกเอ้ยปืนดันเต้แม่งโกงยิงแล้วแรง อะไรนะมาดูภาคเนี้ยภาคเนี้ยมึงถ้าปืนแรงอ่ะมึงไม่ต้องเข้าไปสู้หรอกมึงยืนเฉยๆมึงก็ชนะมันแล้ว ดู โอ้ยมาโลดกี่ตัวกี่ตัวก็มาโลดปืนปืนปืนกูอย่างแรงอ่ะเอามาผมต้องเหนียวรัวๆหน่อยอ่ะเพิ่มความแรง ดูดูยิงโอ้โหโอ้โหแล้วดูเลือดศัตรูอ่ะดูดูหลอดเลือดนะ เห็นหลอดเลือดไหมท่านผู้ชมผมเดี๋ยวผมจะไปปรับภาพเพราะรู้สึกว่าภาพอย่างที่ว่าผมเล่นบนผมเล่นบน Play สองนะครับเพราะฉะนั้นภาพมันเป็นมันภาพมันจะประมาณสี่ต่อสามเออ ผมจะพยายามปรับให้มันเป็นสิบหกต่อสิบหกต่อเก้าคือก็ไม่ใช่สิบหกต่อเก้าหรอกคือแบบขยายจอหน่อยนึงเออให้มันแบบเต็มเต็มจอหน่อย หรือว่าไม่ต้องดี เออผมก็ลืมถามท่านผู้ชมไปว่าจะเอาไหมจะเอาแบบเป็นสิบหกต่อเก้าหรืออยากให้เป็นสี่ต่อสามตาม step มัน เพราะจริงแล้วมันก็มีภาคไอ้ตัวรีเมคนะไอ้ภาคที่เป็นไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ remake remaster เออที่เป็น ดี เอ็ม ซี หนึ่ง สอง สามอ่ะที่เป็นของ Play สามอ่ะมานะก็จะทำให้เป็นภาพเป็นสิบหกต่อเก้าได้ ผมไม่มีตังค์ซื้อแค่นั้นแหละ อยากให้ผมซื้อก็เหมือนเดิมฮะช่วย like subscribe แชร์ อ่ะพูดอีกแล้ว เออก็อยากให้มีคนดูอ่ะผมจะมีกำลังใจทำอืมไป เก็บอบ อ่ะฟันบ้างฟันบ้างฟันบ้างฟันไหนก็ไหนแล้วฟันฟันบ้างอ่ะ เอ๊ะย่ออืม อืออืออือย่อดูฟันสามทีก็ตายแล้วอ่ะ จะฟันแรงไปไหนมา แต่คือถ้าฟันแรงก็โอเคครับปกติเกมนี้ก็ฟันแรงอยู่แล้วเล่นรอบเล่นรอบสองรอบสองรอบสองรอบสามอะเนาะแต่ปืนเนี่ยมันแรงเกิน ยิงไม่กี่ดอกดับแล้ว ตูแม่ง จะจะถึกจะจะกากไปไหนจะตู เฮ้ย ย่อ ย่อ ผมจะพยายามรีบเล่นแล้วกันเพื่อ คือถ้าถ้าเล่นไปแล้วผมเงียบนี่คือผมหลับนะไม่รู้ <laughs> เกมมันน่าเบื่อจริงๆนะมันไม่ใช่ว่ามันจะแบบโอ้ยสนุกสนานฟันกันเฮ้ย combo แบบภาคภาคแรกไงภาคแรกอะไรนะเฮ้ยศัตรูมาอย่างโหดอะไรเงี้ยภาคนี้ไม่ใช่อ่ะภาคนี้แบบ อ่า ยิงมา มาฟันด้วยอ่ะอ่ะจะไม่เบื่อฟันด้วยเออเอาฟันเข้าไปหน่อย แทงเสย นี่ เออผมตลกอีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้เวลากระโดดยิงแล้วมันลอยขึ้นอ่ะมันลอยขึ้นหน่อยหนึ่งอ่ะเห็นไหม เฮ้ย Rain Storm Rain Storm นี่ Rain Storm นี่ อืมอ่ะอ๋ออ่ะรัวปุ่มรัวปุ่มรัวปุ่ม อ่ะรัวปุ่มรัวปุ่ม ดูเลือดศัตรูอะเลือดศัตรูลดวูบวูบวูบเลยท่านผู้ชม อ่ะ ลอยอ่ะมีเด้งด้วยคือโดดแล้วมันเด้งเห็นไหมมันเด้งวึบขึ้นไปหน่อยนึงอ่ะเนี่ยผมโดดแล้วตกพอยิงปุ๊บมันเด้งเห็นไหมมันเด้งได้ไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หมดยัง โอ้จะมามันเยอะแยะกูขี้เกียจสู้ อือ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  เพียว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  เพียวเพียวเพียวเอาฟันหน่อยฟันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าเบื่อต้องฟันบ้าง อืออือเออ ไม่ยิงอย่างเดียวมันมันน่าเบื่อนะเราต้องให้ฟันฟันบ้าง ซึ่งภาคนี้ดันซึ่งภาคนี้ดันเต้สามารถแปลร่างได้เลยนะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มเกมเลยก็คือเหมือนกับต่อจากภาคที่แล้วอ่ะ สามารถแปลร่างได้เลยได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องโอ้โคกทำให้เลอจนได้ <laughs> เดี๋ยว โอเคฮะก็มีเหมือนเดิมฮะอัปเกรดดาบอัปเกรดปืน ซึ่งภาคนี้จะเปลี่ยนระบบไปนะก็คือดาบมันจึงจะไม่ใช่แบบว่าซื้อท่าเลยนะ ท่านี้ท่าท่าท่าจะครบแต่ว่าต้องซื้อต้องอัปเกรดเอา แล้วก็ปืนซึ่งถามจริงท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมดูแบบนี้คงจะสงสัยใช่ไหมสงสัยใช่ไหมว่าอัพดาบทำไมอัพปืนดีกว่าใช่ไหมเห็นด้วย <laughs> ว่าบอกตรงเลยว่าปืนดาบไม่มีความจำเป็นสารภาพนี้อัพปืนยิงแรงๆดีกว่า แรงแล้วยังแรงขึ้นได้อีกนะ อัพมึงอัพปืนได้ด้วยอ่ะโคตรโหดเลยอ่ะ <laughs> ปกติไอ้คือไอ้ไอ้ปืนนี่ไม่ต้องอัพก็ได้มั้งเพราะปืนแค่นี้ก็แรงแล้วอัพเถอะรับรองยิงแรงกว่าเดิมจะเอาอีกเหรอ ยิ่งพูดยิ่งงงกันเนี่ย จะเอาแรงไปไหน ฮึบนี่ ก็ยังโชว์หล่ออยู่เหมือนเดิมเลยดันเต้ โอ้ monster ไม่น่ากลัวเลยอะ monster ดูง่ายๆมากอะ แต่เยอะว่ะ คือเยอะก็ไม่น่ากลัวไม่ใช่ไม่เหมือน Metal Gear Rising Metal Gear Rising เยอะแล้วมันน่ากลัวนี่มันเยอะแล้วมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่มันก็เรื่อยๆของมันอะแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆอะ แจกกระสุนอะ เพราะมันยิงยังไงศัตรูดูยิงจนศัตรูลอยอะมันคือมันมันสุดๆแล้วอะ ที่สุดของแจ้แล้วอะดูดิดูดิมันยังไม่เข้าใกล้ผมได้เลยเห็นไหม ยิงกระเด็นเอากระเด็นเอากระเด็นเอาอยู่เนี่ย โดนหน่อยก็ได้ อืมอืมอืมฮึบอืมอืมอืมเห็นไหมมันลอยเห็นไหมลอยได้เต้ลอยได้ อืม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 ฮึบอืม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 ฮึบ เออเออเอาฟันบ้างฟันโอ้ยโดนจนได้ฟันบ้างแปลงร่างเออเออ ไปร่างแล้วเป็นปืนกลเลยเออปืนกลปืนกลเออพอแรงเกินแรงเกิน แรงไปแรงไปแรงไปเดี๋ยวศัตรูมันตายเร็ว ปึ๊บปิ้ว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 เอาฟันมาฟัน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 หน่อยฟันหน่อยเดี๋ยวมันน่าเบื่อเดี๋ยวมันน่าเบื่อเออ ต้องฟันบ้างต้องฟันบ้าง เสยอ่ะปึ๊บ อยู่ไหนอยู่ไหน เสยเสยเสยเออยิงยิงยิงนี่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 ซับอ่ะมีเตะเออมีเตะกลางอากาศด้วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเตะกลางอากาศแล้วซับนี่เป็นไงล่ะอย่าเล่นให้น่าเบื่อนะปึ๊บปึ๊บยิงหลบยิงหลบหลีก เฮ้ยเตะตีตีตีกาเฮ้ยปุ๊บนี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมันเท่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยจุ๊บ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 โชว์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 เพื่ออะไรวะ ตูไม่งงว่ามันทำเชี่ยอะไรเฮ้ยจุ๊บ ปิ้ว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  แต่หลังๆมันมีปืนกลด้วยนะปืนปืนกลปืน อาร์ พี จี เยี่ยมมีให้หมดอ่ะ มันยิงให้ตายจ้ะ ไปล่างยิงนะหมดเร็วๆเรียบร้อย หมดยัง เรียบร้อย แล้วใครโยนมาให้วะเนี่ย เล่นแล้วมีแต่คำถาม ได้กุญแจ กุญแจไปไหนอะพี่ ยังใช้กุญแจใช้ตรงไหนวะช่างมันนะเราจะไปตั้งคำถามเยอะแยะเพราะมันเป็นแค่เกม แต่แบบนี้ก็ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย มันจะเอาอะไรฮาอะไรขนาดนี้อะ ทางไหนวะอ๋อทางนี้โอเค เข้าไป เกมมันเฮ้ย จะมีอะไรมาผมก็ไม่กลัวปืนผมโคตรแรงเลยอะ คือไอตอนไอตอนเลยนะตอนเล่นภาคแรกใช่ไหมยังคิดเฮ้ยถ้าแบบเจอไอ้แมงมุมอะไรเงี้ยเจอไอ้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 หมาดำอะไอ้หมาดำที่เป็นเงาอะมีไอ้ตัว mini boss อะเออคือแบบเฮ้ยมันมาทีเราวิ่งอะเออแต่ภาคนี้รู้สึกแบบ มาก็มากูยิงอย่างเดียวอะอะไรเงี้ย <laughs> ตลกดีเหมือนกัน ฟันเก็บอบเหมือนเดิมฮะ แม้ถึงแม้ปืนจะดีแต่ก็เก็บไปงั้นแหละฮะ อัพเลือดยาวๆไงเออ บ่นนั่นแหละ แล้วทำไมทางมันเยอะงี้วะ คือผมก็จำไม่ได้นะว่าภาคนี้มันมีจุดมันมีไอ้อบตรงไหนบ้างผมบอกแล้วว่าผมเล่นรอบเดียวผมเบื่อมาอีกแล้วเอาฟัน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  ต้องฟันบ้างเดี๋ยวไม่ฟันเดี๋ยวมันเบื่อ เสยยิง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 โดดยิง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  จะเตะทำไมเนี่ยเออโอ้ยโอ้โหมีสู้มีสู้ มีสู้ แทง นี่กูเหนื่อยเหลือเกิน อืออือ อือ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 เออ อย่างหนึ่งภาคนี้มันไม่ค่อยเป็น combo เท่าไหร่อ่ะเหมือนกับฟันเป็นท่าให้แล้วอ่ะ ย่อเออนั่นแหละเรียบร้อย เสยเตะเตะ สับ นี่นี่เป็นไงล่ะได้อะไรเนี่ยไวอบอ่าฮะ เลือดจนจะเต็มอยู่แล้ว ปึ๊บ ขี้เกียจอ๋อบนนี่ว่ะโอเคขี้เกียจไปแล้วผมไปดีกว่า ขี้เกียจหาเก็บของแล้วไปดีกว่าเฮ้ยโดดล่วง แบบม้วนหน้าครับจะเพิ่มเพิ่มความเร็วฮะเหมือนก็ต้องวอลไงม้วนหน้าแล้วเพิ่มความเร็ว ม้วนหน้าแล้วมันเร็วขึ้นโอเคม้วนหน้าแล้วไม่สนละ <laughs> นั่น นั่นทำเป็น ทำเป็นเดินโชว์โชว์ตูด ส่วนตัวผมคิดท่านผู้ชมไม่รู้ผมคิดเหมือนผมไหมผมว่า ตัวตัวตัวลูเซียนี่หน้าอันหน้าตาเหมือนมิสตราใน Metal Gear Rising เนาะ ต้องพูดว่ามิสตราหน้าตาเหมือนลูเซียเพราะลูเซียมาทำมาก่อนต้องพูดว่ามิสตรานั่นเอาอู้ระเบิดนี่โหรับรอ รอเลยดันเต้รอเลย แม่ อ้าวบานพัง บ้านหนู ยังผ่อนไม่หมดเลยอ่ะ หนูสมน้ำหน้าโอเคจบ mission ไปแล้วก็เดี๋ยวจบ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันดูดูดูแรง <laughs> โคตรนอกจากอบแล้วโคตรเก็บง่ายอ่ะโอเคเดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึง โอเคฮะก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับก็ อย่างที่เห็นนะเดี๋ยว ดี เอ็ม ซี ภาคนี้ผมก็จะพยายามแคสให้จบให้เร็วที่สุดเพราะว่าผมก็ไม่ไหวเหมือนกันกับภาคนี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์นะก็โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ภาคหน้าครับสวัสดีครับ